สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาแม่น้องนาดากับพ่อดาว ในโค้งสุดท้ายนะครับ พ่อดาวกันนี่ก็ล่าสุด67ตรงๆงวดนี้เพิ่งให้มาแล้วงวดวันที่1กันยายน67นะครับ เพื่อนเสียมาได้ใจในตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอมวลน้ำมันในกับนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมบ่ได้ไปนำ ผมมาจัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกัน ทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนที่มาได้ยังได้ก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องดาจะพาไปตามพ่อดาว พ่อดาวงวดที่แล้ว67ตรงๆ รับเงินไปตั้ง หลายพัน งวดนี้ได้มาแล้วค่ะ ฝันเห็นเป็นตัวเลขเลย จำได้ค่ะ เราไปดูไปรับชมแล้วกันนะคะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝันคืนเดียวแต่บอกสามสี่เถื่อนะ
บ่แล้วหลายคืนละอาจสิ4คืน
พวกหนูมาสัมภาษณ์แต่หลายมื้อแล้วเด้พ่อดาวพ่อดาว
จ้ะ
จังไดคือว่าฝันหลายเที่ยบัดนี้ฝันเป็นโตเลยบ่มื้อเช้าเห็นอยู่ร้านค้าว่าฝันเป็นโตไปสัมภาษณ์ด่วนๆ
เป็นตัวเรื่องปัญหาก็มี
บ่
มื้อนั้นเฮาปล่อย20ติฮะ
แม่นๆจ้ะ
ราคาอิหยังเพิ่นมาขายของหยังให้น่ะ
ขายแว่นตา
จ้า
ปล่อย20วันนี้
บัดนี้โค้งสุดท้ายมื้อนี้ฝันว่าจั่งใด
พอ ตะตกกลางคืนมาฝันเลยแหม
ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าคน มากินงานบัดนี้มากินงานบัดนี้คล้ายๆว่าคนมาจากกรุงเทพ
ค่ะ
มากินงานคนปานกลางคนนี่ล่ะรุ่นเฮานี่ล่ะ มาสูนให้เฮาสูนคักสูนแหน่สูนซี้หน้าซี้ตาเขามาหลายคนเด้มีแต่ผู้ชาย
อืมจ้ะ
มันซี้หน้าสิตีเฮาแม่สิฆ่าเฮาแม่เขาสูนแรงคักหลาย
ไปเฮ็ดหยังเพิ่นคือสูนให้
ก็บ่ฮู้คือกันตัวก็สูนคือกันแต่ว่าตัวทำใจได้ว่าบ่อยากมีเรื่องแหม
อืม
บ่อยากมีเรื่องบ่อยากมีเรื่องกัน ก็เลยทำใจได้ ให้เขาสูนฝ่ายเดียวตัวก็ทำใจบ่อยากตอบโต้เขานะ ตัวก็เลยมาตีเลข60
อืม
60กับ90
จ้ะ
อืม
ก็ตีใช้เลข
60 90
บัดนี้
อันนี้ฝันหยังอีกบัดนี้
เพื่อนรถมาฝัน ว่าไปเฮียนบ้านเลขที่เก้า
อืม
เฮียนบ้านเลขที่เก้านี่ ถ้าเขาสิตีว่าเก้าอีหยัง
ไปเอาหยังอยู่บ้านเลขที่เก้า
มันว่าไปนวดท้องนวดเอ็นให้เขา
อืม
บัดนี้นวดให้เขาบัดนี้ คนประมาณเด็ก 4-5 คนนี่แหละอยู่นำกัน จักสิตีใส่เลขหยังแต่แน่ๆก็คือว่ามันเก้า
อ๋อคิดว่าเลขมีเก้า
เก่ายังหนอบัด
งวดนั่นพ่อดาวฝันว่าไปบ้านเลขที่9กับบ้านเลขที่2
เออ
มันได้ออก92เนาะแต่หลายปีแล้วตะกี้
บัดนี้
เก้าตัวเดียวเนาะ
มื้อรถมาว่าฝันว่า ผู้เฒ่าผู้ชายขับรถ ส้นกัน
อืม
เขาเจ้าสูนให้กันในบัดนี้ผู้เฒ่า
ต้องสิบ่มีศูนย์ดี
ที่ตายไปแล้วนะ
จ้าจ้า
จ้า
เช่นพ่อยีดิ่งนี่แหละ ขับรถเก๋งส้นกัน บัดนี้คันที่นั่นศูนย์แห้งหลายรถมันเสียสายสวยที่ขับไปส้นรถพ่อใหญ่นั่น ก็ขับ อันนั้นบ่ได้ขับมาบ่ได้เพอรถมันเสียสายสวยแล้วมันแล่นตรงบ่ได้นะ
อ่า
เออ
มันเสียหลักแล้ว
<coughs> รถเสียหลักแล้ว วันนี้ ในช่วงนั้นซื้อเลขกันอยู่ดีคล้ายๆว่าเขามีงานอย่างนี้ล่ะแต่ว่าอยู่ทุ่งนาคนหลายหลายเล่นไฮโลกันแต่บึมๆเยอะ บัดนี้ผู้ขายเลขก็มีตัวก็เลยซื้อเลข ที่มันฟันได้เป็นตัวเลยเด้
อืม
สิพากันไปซื้ออยู่หั่นน่ะ เฮียนหลังนั้นมัน เขาเปิดโทรทัศน์อยู่คนหนุ่มเด็กน้อยคนหนุ่มเปิดโทรทัศน์เบิ่งอยู่บัดนี้เสียงโทรทัศน์ดังขึ้นอยู่ข้างๆโทรทัศน์มันมีสัญญาณอีหยังคล้ายๆนาฬิกาปลุกไหม
อืม
มันดังกลิ้งๆขึ้นบักนี่ก็แล่นออกมาน่ะล่ะตาตายแล้วออกมาว่า มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งเสียงอีหยังว่าซั่นว่า ตัวก็เลยแล่นไปเบิ่งโทรทัศน์จอใหญ่ๆไม่ใช่เลข154
อยู่ในโทรทัศน์
เออ154
ตัวแดงบ่จ้ะแดงบ่หรือว่า
บ่แดง
อ๋อจ้ะ
เออครับ31หรือ32นี่ล่ะข้างล่าง เออ วันนี้ ก็เลยไปนี่ล่ะ
31
แท้ๆ31หรือ32
จักว่าบ่31กับ32นี่ล่ะมันมีข้างล่างเป็นลายๆเออ <coughs> วันนี้เลยไปซื้อเลขตัวนี้ล่ะเลข
ไม่ฝัน
เออเลขฝันนี่เดี๋ยวที่ว่าฝันเห็นผู้เฒ่าขับรถส้นกันนะ ไปซื้อบัดนี้ซื้อเขาซื้อ พูดละ200,000 300,000เด้เลขสามตัวเนี่ย
ในฝันเขาเจ้าซื้อเลขตัวใดคนละ200,000 300,000
เลขสามตัว
154นี่
154
เออ154เด้
อ๋อ
บัดนี้ตัวก็ ตัวจังว่ายากหยังก็เลยไปซื้อรุ่นหมู่ บัดผู้ขายก็เลยว่าอ๋อมันหมดแล้วพ่อใหญ่ว่าซั่นว่า เดี๋ยวข้อยอันเอ้ยจังไดจังสิได้นำเขาเนาะบัดนี้ซั่นเนาะ บัดนี้ก็มันก็เลยว่าเออเดี๋ยวสิแบ่งให้ดอกผู้เขาเจ้าซื้อหนักๆก็มีสิแบ่งให้ จัก50ตัวละ50 60นี่แหละว่าซั่นว่าเขาเลยสิแบ่งให้ จังสิได้นำเขา ฝันเป็นตัวเลย
นี่มันบ่มีซ้ำนี่มันบ่
เออ
ที่ฝันเป็นโตนี่มันออกมาจากทีวีนี่
เออออกจากทีวี
อยู่ในทีวีมี154 กับ
เออ
บ่รู้ว่า32 31หนูได้ฟาดลงสองอย่างเลย
เออ
ในทั้งหมดทั้งมวลนี่แต่ก็ฝันว่าศูนย์น่ะพ่อตาตี60 90ก็ฝันเป็นโตอยู่หน้าทีวีนี่154 2 31 32มักตัวใดหลายกว่าหมู่
มักคือบ่เรียกมักก็สิมัก90นี่ล่ะหลาย
มักเลข90
เออ
คิดว่าเลขงวดนี้มีเก้าแล้วก็มีศูนย์แม่นบ่
เออมีเก้าแล้วก็มีศูนย์
ไปบ้านเลขที่เก้าแล้วก็ผู้เฒ่ากับศูนย์ให้กันเลขคิดว่ามีเก้ามีศูนย์แต่ว่าเลขเห็นอยู่หน้าทีวีคือ154
154ซื้อไว้แล้วใบหนึ่งแล้ว
บ่อ๋อซื้อสลากกินแบ่งไว้แล้ว
154 เออ
โค้งสุดท้ายนี่นะ เคยฝันเป็นโตเลขขึ้นจั่งซี้มันออกบ่ เคยฝันแบบ
ก็บ่ค่อยฝันเดะบ่ค่อยฝันบ่ค่อยฝันเป็นตัว
แต่ว่าคันส่วนมากว่าฝันไปบ้านเลขที่ใดมันมักออกกันบ่
เออว่าไปบ้านเลยที่ได้ดอก
วันนั้นว่าไปบ้านเลขที่ยายหยองเนาะ
เออ
90ก็ออกเนาะ
เออ
แต่ว่าพอดาวฝันบ้านเลขที่ถ้ามีตัวเดียว ถ้าหนูจำบ่ผิดตอนนั้นฝันว่าไปบ้านเลขที่เก้ากับบ้านเลขที่สองว่ามันออก 92ในคืนเดียวกันไปสองหลังมา
เออ ไปซั่นล่ะ
จ้ะ
ออกนะ วันนี้เก้าตัวเดียวก็สิบ่90นะเนาะ มัน
พ่อมักเลยสะ
มา90ว่ะ
จ้ะ
ถ้ามา90
ว่า6กับ9ก็ตัวเดียวกันเนาะ
90
ไปซื้อ อันลอตเตอรี่ไว้ซื้อตัวใดซื้อ
ซื้อ154นะ
โอ้
อ๋อ
ลอตเตอรี่
154
154เพิ่นเป็นสามตัวหน้าสามตัวหลังแม่นบ่
เออ ค่าดวงมีก็อาจจะเข้า154 เต็มๆเลยเด้
อื
จ้ะ
ม
หกตัว
มันขึ้นจั่งใดขึ้นอยู่หน้า
อืม
เออ
ทีวีเลยบ่
เออขึ้นหน้าทีวีเลย หน้าโทรทัศน์เลยอะ ปกติแล่นหน้าลาตาตายออกมาแล้วว่ามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งเสียงอิหยังดังขึ้นว่าซั่น
อืม
โตก็เลยฟ้าวไปเบิ่งเดี๋ยวขึ้นไปไปเห็นเลข154อยู่หน้าโทรทัศน์เลย
อืม
โอ้เลขตัวนี้ว่าซั่นจำได้แจ้งเลย
อืมจำได้ก็คักเลย
ฝันแจ้ง
อ
มาจ้ะ
เออ
ันบ่แจ้งนี่คือ32หรือ31นี่
เออ 32กับ31นี่คือบ่แจ้ง
บ่แจ้ง บ่แจ้งแต่ว่า154นี่แจ้งเป็นโตเลย
เออ 154นี่แจ้ง
นะคะ
เออ
อ้าวสรุปว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นว่าเพิ่นมัก90แต่ว่า154นี่ก็ซื้อไว้แล้วเนาะ
แจ้งฝันงวดนี่แจ้งอยู่ งวดมันออก76 67จังบ่แจ้งเป็นลายๆเป็นลางๆเป็น
อืม
ฝันได้ปานใดก็บ่แจ้ง
ขนาดบ่แจ้งมันยังออกไปจ้ะ
เออขนาดบ่
เพิ่น
เจ็ด
แจ้งยังออก
ฝันเกี่ยวรถลูกเพิ่น
ตรงๆจ้ะ
เออ
ฝันเกี่ยวรถลูกเพิ่นมาโทรไปบอกเขาซื้อบ่แม่นเขาถูกอยู่บ่
ถูกเยอะแฮง
อืม
เจ้าของรถเขาถูกอยู่เดะ
เออถูกเยอะ บ่แฮงบ่ถือว่าหนักดอกมันเป็นเลขที่เป็นฝันบ่แจ้งเลยบ่
อืม เลยบ่ลงทุนหลายเนาะจ้ะ
น่าซื้อหนัก
บ่ฝันไปหน้าดูๆบ่ฝันว่าผีให้ผีหน้ามาบอกนั่นติ
บ่บ่บ่
เพิ่นบ่ขึ้นรถนำตั่ว
บ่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 
บ่ขอขึ้นรถนำบ่
เออ
เนาะไปดูๆน่ะ
บัดนี้ว่าเราฝันได้เลขออกหน้าจอโทรทัศน์แล้ว มันออกกันนั่นไหม254ไหมเอาเลขลาว
ออกเลขเล่านะจ๊ะเมื่อคืนนะ
เออ254
เอาเว้าอยู่นี่
ออก 224
เอออยู่นี่ฝันมาเลขขึ้นหน้าจอทีวีนี่ฝันแต่มื้อใด
มันหลายมื้อแล้วเด้
ฝันหลายมื้อแล้วเลยมาออกเลขลาว บ่
เออ
โอ้ย <laughs> มันออกเลขลาว54พุ่นน่ะเฮ้ย
เอ้า ตั้งแต่นั้นก็ยังออกเลขลาวคือกันอ่อนอันนั้น276อะนะ มันก็ยังมาออกเลขใหญ่
เออ เออยังออกเลขใหญ่อีกเออบ่แน่เด้เนาะ
เออยังออกเลขใหญ่อีก
จ้ะ
ก็บ่แน่บ่แน่
บ่แน่เด้
บ่แน่บ่แน่
<laughs> เออ
แต่ว่าวันนี้กว่าเด็กสิออกกับพูนะ
นะ อีกหลายมื้ออยู่
วันศุกร์
มื้อนี้ที่27เนาะ
อีกมื้อหนึ่ง เลขลาวจ้ะวันศุกร์วันที่30
เออ
เลขออกวันอาทิตย์บ่
เร็วเอาอาทิตย์จ้ะ
ขอบคุณพ่อดาวหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ FC สวัสดีแนวทางของพ่อดาวนะคะ
พากันไปเร่งเบิ่ง เร่งเบิ่ง
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของพ่อดาวในโค้งสุดท้ายนะครับ สำหรับผมท้ายคลิปนี้ก็จะลุยครั้งหนึ่งนะครับ พ่อดาวโค้งสุดท้ายล่าสุด67ตรงๆงวดนี้ก็ให้มาแล้ววันที่1กันยายน67นะครับเพื่อฟังว่าเลขออกอยู่ต่อ จอโทรทัศน์154นะครับ ก็เลขว่าวัดศูนย์ในคนหรือผู้เฒ่านี่นะครับตี90กับ60นะครับ เพื่อเน้นให้154กับ90นะครับ เล่นตรงๆคือ90นะครับไปครับบนล่างครับเป็นแนวทางสื่อสารกินแบงของรัฐบาล ก็วางใบ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมไทยคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันนี้คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ